ของเมตตาบารมีของท่านพระอาจารย์หลวงพ่อทองโต เทพโลกอุดรหรือหลวงพ่อทองโตกตะสาโรวัดถ้ำน้ำตาด ตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรต่อนะครับ แม่ ได้ประสบการณ์อย่างกับเราอีกได้เคยเห็นเมตตาบารมีเราอย่างไร
ประสบการณ์ของเพิ่นเนี่ยอันนี้ผู้ลูกศิษย์ต้นๆเพิ่นอยู่นำเพิ่นคือยังเสียหวานนี่ล่ะ
ครับ
ผู้ที่ติดต่อไปหา คุณโจล่ะ เพิ่นที่แรกเพิ่นตาตีตาล้านมาหาแม่เนาะผู้พาไปนั่งสมาธิ พระลานหิน บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเอิ้นแม่จิตแม่จิตแม่จิตว่าซั่นเจ้าอยากได้ยินอันนึงบ่ว่าซั่นได้ยินหยังว่าซั่นว่า อันผมไปนั่งสมาธิกับไอ้หลวงปู่ว่าซั่น เพิ่นเอิ้นพระอาจารย์เนาะ บัดนี้ผมหลับตาไปหลับไปหลับตาไปหลับไปตามาบัดนี้ผมมื่นขึ้นว่าซั่น ผมเห็นหลวงปู่เป็นพระพุทธเจ้าว่าซั่น น
อืมั่
งตัวเหลืองอลามคือยังท้องแหน่ว่าซั่นว่า
อืม
ผมก็ขยี้ตามันกูฝันไปหรือกูตาฝาด หรือแม่นกูนั่งหลับตาแล้วตากูฝาดเราก็ขยี้ตาว่าซั่น ขยี้ตา บัดนี้ว่าคักใจว่าซั่นแม่นพระพุทธรูปหรือมันเป็น คนหรือมันเป็นแนวมาเลี่ยมว่าซั่นเราเลยว่าเราเลยค้านมาค้านมาเราเลยว่าอาจารย์ว่าซั่นให้ผมรูปนี่เด้อว่าซั่นผมหยิกนี่เด้อว่าซั่น แม่นอาจารย์บ่ว่าซั่น หลวงพ่อก็เลยว่า แม่นหยังล่ะเสียหวานว่าซั่น ผมเห็นหลวงพ่อเป็นพระพุทธรูปทองคำว่าซั่น บัดนี้เพิ่นเลยไปหยิกหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยหัวและยิ้มอยู่นั่นนะนั่นล่ะ
<laughs>
ปาฏิหาริย์ครับเพราะว่าผู้นี้เพิ่นไปนำตลอดแหม
ครับ
แต่ว่าอันพวกแม่ไปอัน พวกแม่ไปเดินธุดงค์กับเพิ่นนั่นแนวกับภูมิแม่ออกเพิ่นก็บ่ให้ไปอยู่ร่วมกันกับพระเนาะ ก็พากันไปเดินภูงัวภูลังกาภูงัวนี่ล่ะ พาไปหลวงปู่กับเพิ่นก็ไป ติดอยู่ทั้งสันกำแพงไอ้สันภูงัวเนาะ
ครับ
ไปหลงอยู่คืนนึง
อืม
หมู่แม่ก็พาไปนอนอยู่ภูงัว ไปนอนอยู่ในปราสาท นอนอยู่คืนนึงนอนในปราสาทบ่มีพระ บ่มีหมู่คณะพระมีพระบวชใหม่กับเณรน้อย พาก็ไปนอนอยู่ใต้อันอยู่ในปราสาท บัดนี้ปู่เพิ่นก็ขึ้นไปทั้ง พวกช้างพวกม้าพวกช้างป่าของหลวงตาบัวเนี่ยฝูงบักใหญ่ ขึ้นไปทางภู ปู่ว่าโอ้ยเขาบ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั่นเขาก้มหัวให้เฮาก็ขึ้นไปพุ่นน่ะ
อื
เพิ่นแนวเพิ่นก็จิตของเพิ่นเพิ่นสัมผัสได้เนาะเพิ่นรู้
ม อืมเพิ่นรับรู้จิตวิญญาณของสัตว์
เพิ่นรับรู้แม่นเขาบ่เฮ็ดหยังเฮาดอกเฮาตื่นเองว่าซั่น มันก็ได้ลงมาก็มาเพิ่นก็พาไปนอนในถ้ำไปนอนในถ้ำปู่หลวงปู่มั่นนี่ล่ะไปนอนอยู่2 คืน ก็ให้แม่จิตนี่ล่ะลากเขาแม่ออกว่าซั่น ผู้ใดสิมีดวงดีมีวาสนาว่าซั่น ลองเอาอันแม่เหล็กดูดไอ้อันเหล็กไหลดูว่าซั่น ทุกคนก็กระดูดหมดบ่ได้เนาะแนวเขาเจ้าบ่ภาวนาบ่อธิษฐานเนาะแม่ก็เลยอธิษฐาน อธิษฐานว่าอยากไปสร้างเจดีย์ใหญ่นำหลวงพ่อหลวงปู่บ่ คันไปสร้างให้หมู่เจ้ามา มาเด้อมาร่วมสร้างนำว่าซั่น เขาเจ้าก็มาติดแม่เหล็กอันทิลาอยู่นำพื้นแหมของหลวงปู่มั่นแหม
อืมอือๆๆๆอ๋อ
เหล็กไหลปู่มั่นอยู่ในหั้นแหม
อืม
บัดนี้เสี่ยหวานเลยว่าแม่จิตแม่จิตเจ้าเฮ็ดได้ผู้เดียวเจ้าเฮ็ดผู้เดียวเด้อว่าซั่นปู่เลยว่าเอาล่ะพอแล้วเขาเจ้าไปวัดแล้วว่าซั่น
อืม เออ
เขาเจ้าไปหาเราแล้วว่าซั่น พอดีมาวัดเนาะเขามาแต่เดินธุดงค์ไปเดินธุดงค์อยู่15มื้อ เขามาวัด ล่มหมด อันเป็นตู้เป็นตู้พระตู้หยังเพิ่นอยู่ในเดินน่ะ
อืม
เพิ่นว่าป๊าดคือพากันมาแรงแท้ว่า
อืม
เพิ่นว่าอั่นภูมิของเพิ่นมาภูมิปู่มั่น
โอ้ โอ้
เข้ามาในวัด ป๊าดตัวนี้ออกล่มหมดว่าซั่นอิหยังก็แตกหมดว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะ ก็ โดยมากแม่ก็สิบ่ค่อยได้อันนี้กับเพิ่นดอกโดยมากก็สิมีผู้อื่นมาเว้าสู่ฟังจั่งซี้แหม
ครับ
กระทั่งลูกตาหลานชายเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ขับรถพอสิมาวัดนี่ล่ะ ก็มาจั่งใดบุผู้เพิ่นบวชนี่ล่ะ มาแล้วมาใส่อันโค้งหม้องรีสอร์ทน่ะ ว่าแม่นสิฮ้วยว่าแม่นสิขาดสองท่อนพู้นแหล้วความร้ายแรงว่าซั้น
อืม
คลานออกมาได้ไห้งุยงุยอยู่เสียดายรถพ่อ
<laughs> คนบ่ได้คิดว่าเจ้าของสิตาย
เจ้าของบ่เป็นหยังแหม เจ้าของบ่เป็นหยังนั่งคลานออกมาจากรถแล้วนั่งไห้อยู่งุยงุยอยู่
<laughs> อืม
โอ้ยพ่อกูสิว่ากูจั่งใดน้อว่าซั้นแต่ว่าสภาพรถก็บักแสนกว่าคือกันล่ะ
อืม
แสนคือกันทั้งแม่จิตนั่นล่ะ
ครับอืมก็รอดปาฏิหาริย์
นั่นล่ะปาฏิหาริย์รอดปาฏิหาริย์
อืมเออมันตอนนั้นที่มันมีข่าวที่ว่าไอ้ เมื่อจัก10กว่าปีที่แล้ว ที่ว่าไอ้ฮอ
ฮ้อไอ้แก่งกระจาน
แก่งกระจานที่ว่ามัน
แก่งกระจาน
ครับ
ที่แรกปู่เพิ่นเฮ็ดไอ้เหรียญแรกเนาะเหรียญทองแดงเนาะ
ครับ
เพิ่นก็พาปู่หมู่มีจิตเทพระพุทธรูปอ้อมวัดนี่ล่ะเป็นครั้งแรก
ครับ
หมู่แม่ก็พากันม่วนเด้ขึ้นมาเทน่ะเพิ่นเอิ้นยามใดก็พากันมา
ครับ
มานอนเฝ้าแต่เฮ็ดเอา
อืม
บัดทีนี้ปู่ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยสิไปแจกทหารซุมตชด.ซุมตำรวจทหารเพิ่นก็เอาไปอีหลีนั่นล่ะ
ครับ
บัดทีนี้ได้ยินข่าวเนาะได้ยินข่าวว่าไอ้เครื่องบินตก
อืม
เครื่องบินตกบัดนี้อั่น เหลือรอดอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
ผู้หนึ่งได้ยินว่าแขนไอ้ที่พระไอ้ได้ยินแต่ว่าทองโตทองโต
อืม
เพิ่นสิมีอั่นหลวงปู่พุทธทาสจารย์โตเนาะ
ครับ
พุทธทาสจารย์โตอันนี้ทองโต
อืม
บัดนี้เขาเจ้าก็นำอยู่เขาเจ้าก็ติดตามอยู่แต่บ่มีผู้ชักชวนพอเขามาหาปู่ได้จั่งซี้นะ
อืมอืม
ก็คือได้ยินว่ารอดนั่นล่ะ
อืม
รอดผู้เดียวนั่นล่ะผู้แขนพระนั่นล่ะ
อ๋อเป็นรุ่นใดแม่รู้บ่
รุ่นนี้รุ่นแรกของแม่เลย
อ๋อของท่านพระอาจารย์ทั้งตัวโอ้รุ่นแรกรุ่นเหรียญกลมรุ่นแรก
รุ่นแรก แม่น รุ่นแรกๆเลย เพิ่นเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็ยาย ลูกญาติโยมมาเทพระเพิ่นก็ยายหมดทุกคนเด้ หมู่เจ้าเก็บไว้เด้อรุ่นแรก
อืม แล้วเรารู้บ่ไอ้คนที่ว่าตกเครื่องบินแล้วบ่ตายที่แขวนเหรียญเพิ่นเนี่ยเพิ่นเขาได้เหรียญมาจากไหน
แม่น เหรียญนี่คือปู่เพิ่นเอาไปจำหน่ายแหมเพิ่นเอาไปแจกเพิ่นเว้าเด้เพิ่นเว้าที่แรกว่าอาตมาสิไปแจกทหารตำรวจว่าซั่น
อ๋อ อ๋อไอ้ผู้นั้นก็เลยคล้องไปก็เลยรอดตาย
แม่น
<coughs> ก่อนหน้านั้นก็ลำที่หนึ่งก็ตายหมดเนาะ
แม่น
ลำที่สองก็ตาย
แม่น
ลำที่สามนี่รอดเราผู้เดียว
ผู้ที่สามนี่รอดผู้เดียวคือเขาเจ้าถามว่าเหรียญปู่ทองโตนี่อยู่ไส
ที่ตามข่าว อืม อืม
แต่ว่ามันก็บ่มีผู้ติดตามนำมาเนาะ บัดนี้เขาเจ้าก็มีแต่ว่าอั่นพุทธทาจารย์โต
เขาบ่รู้ รู้แต่รู้ท้องโตท้องโต
เออ
อืม
ก็มีแต่ว่าหลวงปู่พุทธทาจารย์โตแหม
อืมเขาเข้าใจว่าเป็นท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระเกจิอาจารย์ดังแต่ว่า
แต่ว่าเหรียญ แม่น แม่นแต่ว่า ของเพิ่นบ่มีจั่งซี้บัดนี้
ของเรามันเป็นท้องโต
แม่น
เขาอาจจะเข้าใจว่าท้องโตคือสมเด็จโตอันเดียวกันบ่แม่น
อันนั้น แม่นแม่น
อันนี้คือท้องโตที่เพิ่นห้อย
ทองโตเทพลูกอุดร
อืม
ของปู่พุทธทาจารย์โต
แต่ว่าตอนนั้นเราบ่มีชื่อเสียงคนบ่รู้จักเราเขาก็เลยบ่ได้ตามหาว่าเราอยู่ใดแบบใด
บ่ แม่น ถ้ามีผู้รู้เบาะแสว่าเพิ่นอยู่จุดนี้อยู่ทางนี้ทางอุดรจั่งซี้ฮ้วยพุ่งมาแต่พู้นแหล้ว
ถ้าข่าวสมัยนั้นมันดังหรือว่ามีคนสื่อถึงเราเนี่ยก็สิเป็นที่รู้จัก
แม่น แม่น
ระดับประเทศพู้นล่ะ
แม่น
เพราะว่าเราบ่ได้แสดงตัวเราบ่เปิดเผยตัว
พลาด โอกาสตัวนั้นล่ะตัวที่ว่าอั่นฮอตกบ่มีชื่อเสียงนั่นล่ะบ่มีคนบ่ติดตาม
อื มอืม
พลาดตัวนั้นล่ะ
อันบ่มีคนมาเสาะข้อมูลมาสอบถามเรื่องราว
แม่น ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังเดะเพิ่นก็ว่ารอดผู้เดียวแต่แขนอั่นพระอาตมาน่ะ
อืมอาจารย์ท่องโตนั่นล่ะ
แม่น เพิ่นก็รู้อยู่แต่ว่าบ่มีผู้ติดตามมา
ครับมันก็
สิให้เพิ่นไปนำเพิ่นบ่นำแหล้วเนาะ
ครับ <chuckles>
ก็คือจั่งเพิ่นสนใจอันสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแล้วนั่นคือจั่งเพิ่นสนใจ ครับแล้วแต่ญาติแต่โยมแหล้วสิสนใจแม่นบ่
ครับเพราะที่ว่าเราโปรดแล้วก็โปรด
แม่น
เราเมตตาแล้ว
แต่น้องชายเพิ่นนี่ไอ้เจียวนี่ผู้น้องชายหล้าเพิ่นนี่ก็ได้ยินว่ารถพาพลิกพาคว่ำแต่ว่าจักว่าตลบเดะล่ะ
อืม
ตักตลบเดะล่ะ ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ก็บ่เป็นหยังครับผู้มื้อนี้ก็ยังเป็นน้องชายเพิ่นไปนอกไปนาอยู่คือเก่า
อืม
ก็คืออยู่เกี่ยวกับ วนอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
กับน้องชายแหน่กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่ล่ะ ว่าแต่เอาของเพิ่นไป แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ถึงว่าเจ็บก็บ่ให้ถึงว่าตาย เด้แม่นี่
อืม
มอเตอร์ไซค์ลงนี่เพราะว่าปีนจักว่าจักตลบกันส่งขาดเลาก็บ่เป็นหยัง
อืม
เอาของเพิ่นไปแขวน
อืม
ก็แขวนบ่วางเดะล่ะ
อืม
หมู่แม่ออกจากบ้านไปก็ย่อมือใส่หัวก็ ปู่เอ้ยนำลูกนำหลานเด้อ
แสดงว่าวัตถุมงคลของเพิ่นนี่ก็ขลังเติบแล้วเนาะถึงได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เห็นปานนั้น
โอ้ยขลังแล้วเนาะเพิ่นก็ทั้งพ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นผู้ มีวิชา
อืม
อาถรรพ์อิหยังรักษาคนก็เพิ่นก็มาบวชแล้วเพิ่นก็มาปฏิบัติก็พ้องพ่อใหญ่แล้วเพิ่นก็มาปฏิบัติเพิ่นก็เฮ่งคักตั่วบัดนี้
อืม
เพิ่นก็มาปฏิบัติเอาเพิ่นก็มาได้เพิ่นก็เฮ่งสิคักตั่วบัดนี้ คนบ่สนใจซื่อ
อืม ครับ
สนใจไปนำน้ำตามไปนำน้ำ
อีก อื
น้ำหยังน้ำนี่ล่ะอันโลกออนไลน์นี่ล่ะ
ม ครับ
คือปู่เว้านี่
อืม
สนใจหม้องใดอั่นโหบก็คือไปหม้องหั้น
อืมไปตามกระแส
แม่น พูดถึงว่าปู่เนี่ย แต่กี้ก็หลายคือกันแต่คุณโจเฮ็ดไอ้สมุดใหม่ๆเนี่ย
หนังสือ ครับ
แม่จิตก็ถามเด้คนมานี่ว่าไหลมาเนี่ยลำโนนมื้อนี่
อืม
มากางเต็นท์กางหยัง
อืม
ถามเขาเจ้าว่าเอ้าหมู่เจ้าอยู่พิษณุโลกอยู่สตูลหมู่เจ้ามาจั่งใดนครศรีก็มาเด้ มาเฮ็ดบายศรีแม่จิตพาไปนอนอยู่กุดน้อย
ครับ
แม่จิตก็สร้างกุดน้อยไว้เป็นให้แม่ชีนะ ก็เลยว่าพวกเจ้ามาได้จั่งใดพวกเจ้าคือรู้คืออยู่ไกลอันประวัติอัน
อื
อันประวัติเพิ่นอันแต่สมัยตะกี้มันซื้อนำเซเว่นแม่นบ่
ม ครับ
เฮ็ดแล้วก็ขายจำนำเซเว่น อันประวัติเพิ่นก็เลยนำประวัติเพิ่นมาว่าซั่น ก็เลยบอกเพิ่นว่าเขาเจ้าว่านั่นล่ะประวัติเพิ่นนี่บ่มีผิด โตที่เพิ่นเว้าไปแม่นหมด
อืม
แม่นหมด
ครับฉะนั้นถ้า ท่านผู้ฟังฟังอยู่ตอนนี้ถ้าอยากติดตามประวัติเรื่องราวท่านพระอาจารย์ทองโตสามารถติดตามไปได้ที่เพจหลวงพ่อทองโต
เทพโลกอุดร
เทพโลกอุดร ขีดกตะสาโรนะครับเป็นเพจใหม่ของท่านที่ทำขึ้นมา
จ้ะ อันนี้